เห็นไหมครับว่า
ที่สองที่สองที่สองให้อย่า ปวดว่า
ทีนี้ครับ นักเรียนสามารถบีบได้โดยไม่ต้อง นำ สามสี่
สวัสดีครับ ครับผมวันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองสี่การทดลองด้วยกันนะครับผม เรามาแนะนำสมาชิกกันเลยดีกว่าครับผม คนที่หนึ่งครับผมนายนราธิปกรงามครับผม
สวัสดีครับ
คนที่สองครับนายนิชากรเรืองแดงครับผม
ครับ
คนที่สามครับนายถาปกรณ์ชุมพิไลครับ
สวัสดีครับ
คนที่สี่ครับผมนาย สวิทย์ศรีสุขครับผม
สวัสดีครับ
และผมครับคนที่ห้าครับนายจักรการมงคลครับ เราไม่อยากให้เสียเวลาเลยนะครับผม เรามาเริ่มทำการทดลองอันที่หนึ่งเลยครับผม
ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะทำการทดลอง ทดลองที่หนึ่งนะครับขอเชิญผู้กล้าของเราขึ้นมาก่อนครับ ขอเชิญพี่ผู้กล้าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนงสลีชื่อเล่นชื่อเดวิดครับ
โอ้โหพี่เดวิดครับ การทดลองแรกของเรานะครับมีชื่อว่า ลูกโป่งมหัศจรรย์ครับ
ครับ ต่อไปมาดูอุปกรณ์ของเราเลยนะครับผม ลูกโป่งครับผม
ปิดเสียงไงพูดนะ
เทปใสครับผม สุดท้ายนะครับ เข็มหมุดครับผม มาดูการทดลองของเรากันเลยครับผม ก่อนอื่นเชิญผู้กล้าเป่าลูกโป่งครับผม
โอ้โหเยอะนะครับเดี๋ยวแตกครับ พอแล้วพอแล้วมันมีเสียงดัง มัดมัดเลยครับ
ลองเจาะเลยครับ
เห็นไหมครับว่า ถ้าเราไม่มีทำปฏิกิริยาอะไรกับลูกโป่งจะทำให้ลูกโป่งแตกครับเดี๋ยวเรามาดูการทดลองของเรานะครับว่าจะทำยังไง นะครับ จะทำการติดเทปใสบริเวณลูกโป่งนะครับ และจะเอาเข็มมาเจาะครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ดูครับ
โชว์โชว์โชว์
เสียบเสียบเสียบ
ยังเป็นอันเดียวว่า
นะครับลูกโป่งไม่แตกนะครับ
ครับสำหรับสาเหตุที่ลูกโป่งไม่แตกครับ เกิดจากการตึงผิวของ เทปใสครับที่ดึงผิวของลูกโป่งไม่ให้เกิดการฉีกขาดครับสำหรับการแตกเมื่อกี้ครับทางเราได้ดึงเทปใสออกนะครับทำให้ลูกโป่งเกิดการฉีกขาดนะครับโอเคครับ
ครับผมมาเริ่มการทดลองอันที่สองได้เลยครับผม
การทดลองที่สองครับ มีชื่อว่า ขวดมหัศจรรย์ครับ
มาดูอุปกรณ์เลยครับผม
หรือขวดดูด
หาว่าผมขวดดูดวิญญาณ ขวดมหัศจรรย์ยังมึงอีก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออที่สองไม่อย่า ปวดมากสักสิ
การทดลองที่สองนะครับมีชื่อว่า ขวดดูดวิญญาณครับ
ต่อไปมาดูอุปกรณ์เลยครับผม ขวดน้ำครับผม ไม้ขีดไฟครับ สองสองอุปกรณ์นี้สามารถทำการทดลองง่ายๆได้เลยครับผม มาดูวิธีการทดลองเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับลองให้ผู้กล้าลองเอามือไปแตะที่ขวดครับว่ามันจะดูดไหมครับ สงสัยไม่ดูดครับเรามาดูการทดลองของเราดีกว่า นี่ครับจะทำการจุดไฟ ใส่ไม้ขีดครับ วัดไม่ ไม่เอาเลย ดูนะครับ เขียนเราก็สามารถดูดขวดได้เหมือนกันนะนี่
ครับผมสลับสรุปในการทดลองดังนี้นะครับผมซึ่ง เมื่อเราจูด จะเกิดการเผาไหม้และมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมานะครับผม
จูดด้วยเตี๋ย
ครับผม เอาไหมมา
บอ
อธิบายครับผมและเมื่อเราเกิดการจุดไฟนะครับและไฟเผาไหม้นะครับจะเกิดจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ และความดันภายนอกและความดันภายในไม่เท่ากันจึงทำให้ขวดสามารถดูดแขนขึ้นมาได้ครับผม มาทดลองการทดลองอันที่สามกันเลยครับผม
การทดลองที่สามนะครับ มีชื่อว่าไฟล้มลุกครับ
ต่อไปมาดูอุปกรณ์เลยครับผม เทียนไขนะครับ หนึ่งเล่ม ไฟแช็กนะครับ มาดูการทดลองเลยครับผม
ตั้งไว้
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ การจุดเทียนครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จับตาดูดีๆนะครับ
ขอถอดแผ่นตาก่อนนะครับผม
นี่ครับ เทียนสามารถติดได้โดยไม่ต้อง นำเทียนเข้าไปใส่กับไส้เทียนครับ เหตุผลก็คือว่า เมื่อเราเป่าเทียนดับนะครับ จะเกิดควันสีขาวที่มีสมบัติสามารถติดไฟได้ครับ และเมื่อนำเทียนอีกหนึ่งเล่มเข้าไปใกล้กันก็ไฟก็จะติดครับผม ต่อไปเป็นการทดลองที่สี่ครับ
ครับผม
มีชื่อว่าอะไรครับ
มีชื่อว่าเอ่ออะไรนะผม
สีเงินครับ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรครับ
อะไรนะครับ
การทดลองที่สี่มีชื่อว่าไข่สีเงินครับ
ต่อไปมาดูอุปกรณ์นะครับผม ไข่ไก่นะครับผม บีเกอร์ครับผม เทียนไขนะครับหนึ่งเล่ม มาดูการทดลองเลยครับผม
เดี๋ยวให้ผู้กล้าของเรา นำไข่ไปเผาครับพร้อมกับเทียนครับ ร้อนนิดนึงครับแต่ผู้กล้าของเราทนได้อยู่แล้วครับ นี่ครับไปดูครับผู้กล้าของเราจะเอาไข่จุ่มลงไปในน้ำครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับเห็นไหมครับ
ครับสำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดไข่สีเงินครับ
ว่าไข่
เราจะมีเขม่าวควันสีดำจากเทียนไขครับ เข้าไปเผาบริเวณเปลือกไข่ทำให้เขม่าวควันครับไปติดบริเวณเปลือกไข่ครับ เมื่อ จุ่มเปลือกไข่ที่มีเขม่าวควันลงไปในน้ำครับ จะเกิดการหักเหของแสงทำให้เกิดไข่สีเงินครับ
ครับผมพวกเราก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับผม หรือว่าใครอยากดูคลิปอื่นๆ อย่างไรก็ตามครับ ก็มาดูได้ที่เพจครูเต้ยเคมีสายฮาครับผม และวันนี้พวกเราทั้งหมดก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ